ผู้ชมฮะ
อืม
เริ่มต้นแล้วไม่ให้เสียเวลาเข้าเรื่อง
ครับ
เดี๋ยวไปทีละเรื่องเอาเรื่องแรกก่อนวันนี้เอาจริงก็ไม่ค่อยถนัดเรื่องนางงามสักเท่าไหร่เนี่ยนะเพราะปกติจะอยู่กับเรื่องสังคมอาชญากรรมเนี่ยนะฮะปรากฏว่าเรื่อง Miss Universe คือ มันมาตั้งแต่ตอนเช้าแล้วมั้ง
ครับ
เรื่องกรณีอะไรนะคุณราอูลโรชาคันตู
ใช่ อืม
ซึ่งเขาเป็นนักธุรกิจเม็กซิโก
อืม
และเห็นบอกว่าเป็นเจ้าของร่วมขององค์กรนางงามจักรวาล
ใช่ครับ
มีภาพคุณราอูลไหมขึ้นภาพคุณราอูลคนนี้หน่อยแต่เห็นบอกว่าตอนแรกเนี่ยเราก็คิดว่าเขาเป็นเจ้าของ
นี่ ครับ
ปรากฏบอสณวัฒน์บอกจริงๆแล้วไม่ใช่เพราะพอไปดูการถือหุ้น
อืม
เห็นบอกว่าการถือหุ้นจริงๆเนี่ยคือ JKN เนี่ย
ของคุณแอน
ถือ
ใช่ครับ
58% ส่วนทางด้านของราอูลเนี่ยเห็นบอกถือแค่ 42 เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ใช่เจ้าของโดยเด็ดขาด
อืม ครับ
แต่เป็นผู้ร่วมถือหุ้น
อืม
แต่เรื่องที่มันมีการพูดถึงเนี่ยคุณผู้ชมฮะน่าจะมาจากกรณีที่มีการบอกว่าเอานางงามของทางด้านบอสใช่ไหมเอาไปทำอะไรนะ
อืม คือมันมีประเด็นอยู่ที่ว่าก็คือลักษณะก็คือตัวของบอสเขามีการจัดกิจกรรมและบอสเนี่ยเขามีแคมเปญหนึ่งสำหรับนางงามจักรวาลออกมาทำนองว่าเดี๋ยวจะมีการคัดเลือกนางงาม10ท่านเพื่อจะไปกินข้าวที่ภูเก็ตก็คือเป็นกิจกรรมหนึ่งแต่จะไปยกกองเนี่ยทุกประเทศไม่ได้ก็เลยเลือก10ประเทศแต่วิธีการเลือกเองเนี่ยเขาเลยบอกว่าของบอสนะบอสใช้วิธีว่าใครกดไลค์กดแชร์ได้มากในโซเชียลแล้วเดี๋ยวจะให้ไปก็เป็นกติกาตามปกติปรากฏว่าเหมือนทางคุณลาอูเนี่ยไม่แน่ใจว่าไม่พอใจอะไรหรือเปล่าก็เหมือนทำนองว่าอยากจะให้กรรมการเป็นคนเลือกมันก็เลยเป็นที่มาของการที่ขัดแย้งกันเรื่องนี้เรื่องหนึ่ง
ไม่เดี๋ยวให้กรรมการเป็นคนเลือกคือยังไง
คือเหมือนทำนองว่าถ้าเกิดว่าจะคัด10นางงามไปภูเก็ตไปกินข้าวเนี่ยมันเป็นกิจกรรมแคมเปญเนี้ยใครจะได้เป็นตัวแทนในการไปเที่ยวไปกินอยู่ที่ภูเก็ต ปรากฏว่าบอสก็ใช้วิธีการก็คือให้ประชาชนโหวตเลยด้วยวิธีการกดไลค์กดแชร์แต่ตัวของราอูลเนี่ยเขาบอกว่าเหมือนบอสเนี่ยทำกิจกรรมนี้ไม่ถูกต้องโดยไปใช้เหมือนโลโก้ Miss Universe แล้วก็มันมีติดปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์คล้ายๆเหมือนลาอูลเขาก็ไม่เห็นด้วยกับวิธีการที่บอสจะใช้วิธีนี้ให้นางงามเนี่ยให้คนมากดไลค์กดแชร์อันนี้คือจุดเริ่มต้น
เห็นบอกบอสเนี่ยคือคนที่ซื้อลิขสิทธิ์มาถูกไหม
ถูกต้อง
จากทางด้าน JKN
ใช่
ถูกไหมแล้วก็เป็นลิขสิทธิ์ของทางด้าน
ถูกต้องครับ
Miss Grand เองเนี่ยก็เป็นผู้ได้รับสิทธิ์แต่เพียงผู้เดียว
บริษัทมิสแกรนด์ของบอส
จากองค์กร Miss Universe
อืม
และเป็นเจ้าภาพโดยรับผิดชอบเรื่องการทำกิจกรรมดูแลการผลิตเปิดหน้าลาอูนขึ้นมาหน่อยสิทีมงาน
อืม
เนี่ยฮะ และนอกจากดูการผลิตการตลาดการจำหน่ายบัตรแบบครบวงจรในการประกวดก็คือ Miss Universe ครั้งที่ 74 ที่ประเทศไทยถูกไหมฮะ
อืม
ยังไม่ทันมีการประกวดเห็นบอกว่าลาอูนประกาศชิงเลยว่าเจ้าภาพประกาศบอกเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
ว่าเจ้าภาพครั้งต่อไป
ครั้งหน้าครั้ง75ครั้งนี้คือครั้ง74คือก่อนหน้านี้ดราม่าก่อนจะเกิดการรวมตัวเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วแหละตัวบอสเองอ่ะถูกถามเยอะมากเลยว่าทำไมเพจเขาเรียกอะไรนะเพจ Official อ่ะของ Miss Universe ถึงไม่มีการโปรโมทว่าไทยแลนด์ปีนี้จะเป็นคนจัดเจ้าภาพแต่ดันไป
เปิดหน้าบอสวันนี้หน่อยก็ได้ทีมงานที่ให้สัมภาษณ์มาแล้วเปิดขึ้นมาประกอบหน่อย
อืม
สลับภาพขึ้นมามั่งเขาดูอยู่สองคนเบื่อเนี่ยเอาเร็วๆหน่อยนี่เกรงใจนะอันนี้สวิตมีคนเดียวงั้นไล่ออกอีกคนนึงไม่ต้องออกอากาศแล้วนะหมดแล้วนะบริษัทเนี่ย
ครับ อ่า
ปรากฏวันนี้แล้วไงต่อนะไอซ์
คือพอปีนะครับครั้งที่ 74 จัดที่ไทย ปรากฏว่าต้นสังกัดก็คือ Miss Universe ที่เป็นเพจหลักเนี่ยดันไม่มีการโปรโมทครั้งที่ 74 แต่ไปโปรโมทครั้งที่ 75 เลยใช่แล้วปี
เอาเหรอ
74 เนี่ยมันยังไม่ทันจัดเลยไง แล้วจะจัดที่ไทยด้วย
แล้วถ้าเป็นเจ้าภาพเพราะบอสต้องเป็นคนคุม
ถูก และจริงๆอะครั้ง 75 ที่แสบอันนี้ที่บอสบอกมานะ บอกว่าเขาไปจัดโปรโมทกันแล้วธงชาติที่ติดไว้ข้างหลังอะไม่มีธงชาติไทย แต่มีธงทุกชาติ เขาก็เลยทั้งๆที่เจ้าของเป็นคนไทยอะ
ทั้งที่จริงบอสก็ต้องถือว่าถือลิขสิทธิ์ครั้งนี้ถูกป่ะเป็นการถือลิขสิทธิ์ครั้งนี้
ถูก อืม
และ JKN ถือมากกว่าลาอูนแต่ประเด็นคือทำไมเหมือนกับ
ใช่
Universe
อืม
ไปโปรโมทครั้งหน้า
ใช่
แล้วตัวบอสเห็นไหมฮะ
อืม
อย่างที่บอกก็คือ มันจะเสียทั้งชื่อเสียทั้งหน้าของบอสแล้วคนนี้ยอมซะที่ไหนล่ะ
อืม ครับ
ล่าสุดที่มันพีควันนี้เนี่ยนะ
อืม
อยู่ๆคุณผู้ชมฮะปรากฏว่า มันมีเรื่องโต้เถียงกันอีกเห็นบอกลาอูนเขายังไม่จบไม่ใช่เหรอเขามีการไปแคปเอาภาพกราฟหุ้น
อืม ใช่ครับ อืมใช่ครับ
ใช่ไหม ของบริษัทมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดมหาชนเนี่ยนะฮะมาแสดงราคาหุ้นณปัจจุบัน
อืม อืม ใช่ครับ
ซึ่งการแสดงแบบนี้บอสเพิ่งให้สัมภาษณ์เราไปเมื่อเร็วๆนี้นะ
อืม
แล้วที่บอกว่าหุ้นตก
อืม
ตอนนั้นบอกหุ้นตกเพราะว่าเนี่ยมันมีคนเหมือนกับปั่นแล้วก็โจมตีบอสเรื่องกรณีที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณกันแล้วหุ้นตกกี่เปอร์เซ็นต์
อ่า ครับ อืม ครับ
ปรากฏลาอูนก็ดันไปเอาหุ้นเขามาลง
ใช่ ลาอูนเนี่ยมีการเอาหุ้นไปลงก่อนใน Instagram ใน Story บอสก็เลยมีการแคปของลาอูนมาลงต่ออีกทีนึง แล้วก็เขียนบรรยายบอกว่า คือตาราอูนเนี่ยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีการเอาไอตัวหุ้นเนี่ยมาโพสต์เอาไว้ ซึ่งตอนแรกเนี่ยบอสบอกว่าบอสขอบคุณก่อนบอกขอบคุณที่กล่าวถึง และอีกโพสต์หนึ่งของบอสเนี่ยอันนี้เลยคำถามก็คือคุณเอามาโพสต์เอาไว้อย่างเงี้ย ต้องการอะไรจะสื่อถึงอะไร ซึ่งบอสก็บอกไม่รู้เหมือนกัน
คือเหมือนกับจะโจมตีบอสณวัฒน์หรือเปล่าใช่ไหมว่าหุ้นตกถูกไหมคือครั้งก่อนบอสณวัฒน์เนี่ยก็ออกมาพูดแล้วว่าเนี่ยมันมีขบวนการเนี่ยพอออกมาพูดเรื่องกันเนี่ยเหมือนกับมาปั่นป่วนบอสเลยหุ้นตกไปดูย้อนหลังใน
อืม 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 ครับ
PhuttaTalk ได้เลยนะและล่าสุดพอมันเจอโพสต์เรื่องนี้อีกถูกไหมฮะ
อืม
วันนี้ที่มันพีคที่สุดเลยก็คือว่า
อืม
เห็นบอกลาอูนเนี่ยพอบอสก็ตั้งคำถาม
ครับ
ลาอูนก็ไม่จบใช่ไหม
อืม อืม
โดยทางด้านของคุณณวัฒน์เองก็นำโพสต์ของลาอูนที่โพสต์เกี่ยวกับหุ้น
อืม ครับ
ของ MGI เนี่ยแหละนะฮะไปโพสต์ในสตอรี่แล้วก็บอกว่าขอบคุณมากที่มีการกล่าวถึงนะครับและก็มีอีกโพสต์หนึ่งบอกว่าตาราอูนแกก็แรงเกินใช่ไหม
ใช่ อืม ครับ ใช่ครับ
นี่
เหมือนแบบบอกว่าล่าสุดเนี่ยก็คือ
ขอโพสต์หน่อยสิ
โพสต์เมื่อกี้เนี่ยโพสต์เมื่อกี้มันจะมีอยู่ 2 อันอีกอันหนึ่งก็คือ thank so much นะฮะที่บอกขอบคุณมาก ๆ เลยที่กล่าวถึง แล้วก็มีการแท็กกลับไปที่ราอูล ก่อนที่จะบอกว่าตาราอูลนี่ก็แรงเกินล่าสุดเนี่ยให้กอง MU ก็คือ Miss Universe โพสต์กิจกรรมเรื่องทานข้าวบอกว่าไม่ได้รับอนุญาต อันนี้ขอบคุณก่อนที่กล่าวถึงเขา บอกอีกโพสต์หนึ่งก็เลยบอกว่าเนี่ยให้กอง Miss Universe ที่ไม่ได้มีการโปรโมทประเทศไทย ไปโปรโมทครั้งหน้าเนี่ยดันมีการบอกว่า Miss Universe ครั้งนี้ทำกิจกรรมทานข้าวไม่ได้รับอนุญาตจากกอง Miss Universe ซึ่งบอสก็งงว่าจะไม่ได้รับได้ไง ก็ในเมื่อซื้อลิขสิทธิ์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งท้ายไว้บอกว่าที่คุณโพสต์หุ้น MGI เนี่ยจะสื่ออะไรครับ ประมาณนี้
คนก็เลยมองว่าระหว่างคนได้ลิขสิทธิ์กับคนมีส่วนร่วมในเจ้าของ
อืม ใช่
กำลังเปิดศึกกันนะเอาง่ายๆกำลังซัดกันนัวแต่ที่มันพีคเอากลับมาตรงนี้
อืม ครับ
นาทีที่คนกำลังบอกบอสไปแจ้งจับคุณผู้ชมฮะแล้วเดี๋ยววันนี้บอสเขาจะชี้แจง
ครับ
คือล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าฝั่ง บอสเองเนี่ยเหมือนกับโกรธมาก
ครับ
ที่นางงาม อยู่ๆถูกเอาไปโปรโมทเรื่องของคาสิโน
ใช่ครับ
และบอกให้ไปถือหมอน
อืม
อีกอ่ะนะเขาดูนาทีตอนที่คนกำลังแสดงว่าบอสเป็นคนแจ้งจับเองแต่เดี๋ยวจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะเปิดคลิปขึ้นมาหน่อยสิ
อืม ครับ เป็นคลิปเอาตอนที่บอสเดินมาที่บริเวณด้านในตรงจุดทำกิจกรรมก่อนก็ได้ฮะคือบอสเนี่ยเดินมาดูแล้วมันมีลักษณะคือป้ายไวนิลติดเอาไว้
อ๋อป้ายคาสิโนเลยป่ะ
ใช่ป้ายคาสิโนคือตอนแรกเนี่ยบอสก็ไม่รู้เรื่องบอสบอกว่าเขาก็มาทำกิจกรรมปกติ และ
แต่แกไปเห็นป้าย
แกเนี่ยมีคนมาแจ้งแกบอกว่ามันมีป้ายนี้มาตั้งแกก็เลยลงไปดูเนี่ยป้ายสีแดงๆที่ตั้งอยู่หน้าห้อง
อันไหนวะป้ายไหน อ๋อเมื่อกี้แต่ไม่ต้องเห็นหมดก็ได้นะเดี๋ยวมันกลายเป็นโปรโมทไม่ดี
อ่า ครับเนี่ย
มันเบลอร์มามั่งป่ะเนี่ยไม่ได้เบลอเลยเหรอ
ไม่ได้เบลอเลยฮะ
อ่านมีเสียงไหมมีเสียงไหม
ลองฟังเสียงดู
อ่ะเปิดเสียงสิเต็มจอ
ออนไลน์ ซึ่งผิดกฎหมายอย่างรุนแรง อาจจะต้องหยุดการประกวดก็ได้ เพราะว่ามีป้าย Miss Universe ถ้าเขาจับคุณก็จับ Miss Universe ก่อน
Translate.
คือทำอะไร เหลวแหลกมาก ผิดกฎหมาย You know it's a problem นะ And you understand? Casino is illegal. They bring this and call the lady, take a photo and take a clip to promote. อ้าวไปไหนอ่ะ ไปไหนกันหมด
คุณผู้ชมครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเอาด้านนอกก่อนไหม
อืม ครับ
และเดี๋ยวจะให้ดูบางส่วนเพราะเห็นบอกไปตามสน.วัดพระยาไกร
อืม
มารวบทีมงานเขาเรียกว่า Miss Universe ใช่ไหม
ใช่เขาบอกว่าเป็น
MUO ตัวย่อของเขา
Miss Universe Organization ซึ่งเป็น Miss Universe ใหญ่นั่นแหละเขาเนี่ยมาจากเม็กซิโกแล้วปรากฏว่าทีมงานก็คิดว่ามาทำงานปกติ
ลาอูก็เม็กซิโก
ถูกใช่ฮะเขาก็เลยว่าน่าจะเป็นทีมงานของคุณราอูนั่นแหละที่มาแต่มาเนี่ยก็คือบอสก็ว่าไม่ได้ว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นกองใหญ่มาเสร็จสับปุ๊บตรงจุดเนี้ยคือเป็นจุดที่คนเอาป้ายเอาหมอนมาตั้งจะเห็นว่าเป็นต่างชาติที่ยืนกันอยู่เนี่ยฮะแล้วเขาก็เรียกเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวออกจากพื้นที่ไปแล้วไปที่โรงพักลองดูบรรยากาศช่วงนี้ก็ได้
เขาเอาใครไปอ่ะ
เอามีของกลางแล้วก็ตัวแทนที่บอกว่าเป็น
ของกลางคืออะไรวะบอร์ดเหรออ๋อหมอนคาสิโน
ก็หมอน บอร์ดที่มีการเอามาแจกบอสบอกว่าให้เก็บทั้งหมดบางส่วนเจ้าหน้าที่ตำรวจเอาไปบางส่วนบอสบอกว่าเก็บทิ้งเลย
แต่ลาอูนไม่ได้อยู่ใช่ป่ะ
ลาอุนไม่ได้มาใช่ฮะ
อ๋อนี่แต่ว่ามันโปรโมทคาสิโนมีสิทธิ์ที่เราสมมติท่านก็เหมือนกับท่านเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์
อืม อืม
งานมันก็ควรจะต้องเป็นของท่านถูกไหมแล้วอยู่ดันมาโปรโมทอะไรก็ไม่รู้แล้วมาโปรโมทเรื่องผิดกฎหมายอีกแล้วเอานางงามเข้าไปมีส่วนร่วมซึ่งคนที่ต้องโปรโมทแล้วมันมาเป็นประเทศไทยด้วยไง
ครับอืม อืม อืม ใช่ อืม
นึกออกใช่ไหมถ้าเราเป็นบอสจะเจ็บแค้นไหมแหมเวลามึงโปรโมทมึงโปรโมทครั้งหน้ามึงไม่โปรโมทครั้งนี้เลยนึกออกใช่ไหมฮะนี่อันนี้เป็นภาพตอนตำรวจเชิญใช่ไหมผู้ที่เกี่ยวข้อง
อืม อืม ถูกใช่ครับ
ขอฟังเสียงหน่อยแล้วเดี๋ยวจะให้ดูตัวของเราที่เราได้มาด้วยเปิดเสียง
Want to be mafia, go back to your country, not in here, not Thailand. No.
No Universe No Casino.
No casino.
Mandaron un patrocinador un casino y pues no es ilegal en Tailandia.
สู้อะไรคะ ปิดหูไปค่ะอย่ามาซีดค่ะ ซีดอะไรคะ No casino มาทำอะไรเสียหาย
Thailand no casino ค่ะนะฮะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ no casino เรื่องเกี่ยวคนไหน เออน่าเกลียด No casino.
คนนี้คือใครอ่ะน้องคนนี้คือใครอ่ะ
อืม คือผมอะไม่รู้จักชื่อเขาแต่เหมือนเขาเป็นแบบทีม
เขาเป็นเจ้าของภาพป่ะ
เขาไม่ผมไม่
เขาน่าจะเป็นทีมของบอสใช่ไหม
คืออย่างนี้เป็นทีมแบบแฟนๆนางงามที่เขาจะมีเพจต่างๆเพจนางงามเนี่ยอยู่ตรงเนี้ยเต็มเลยจริงๆวันเนี้ยเพจอะไรนะจ๊อกจ๊อกก็ลงผมเห็น
อ๋อ อ๋อเหรอ เออ
ลงหลายคนที่แบบว่าไปอยู่ตรงจุดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
แล้วแปลกนะเวลาเล่าเรื่องของบอสเนี่ยจะมีพวกเพจนางงามเนี่ยจะแชร์ไปเยอะมากอย่างตอนที่เขาเปิดศึกกับคุณกันจอมพลัง
อืม ครับ อ่า ครับ
ก็พวกนางงามเนี่ยแชร์กันเยอะมากคือบอสแกก็จะมีนางงามเนี่ยหนุนอยู่ข้างหลัง
อืม ครับ
ขนาดเดียวกัน ไม่รู้ใครนะแต่เธอก็เด็ดเหมือนกันนะ
อืม
no casino no casino
อืม ครับเนี่ยอันนี้พี่อาร์ตี้เนี่ยคนเนี้ยเป็นแฟนนางงามผู้ชายข้างหน้าสุดเลย
คนไหนอะ
เมื่อกี้นี่เห็น
เราก็ไม่ค่อยชินด้วยนะไอ้เรื่องนางงาม
ผมเคยเห็นในโซเชียลเยอะ
นี่แต่ว่าล่าสุดเอามีภาพอีกอันนี้เห็นบอกว่าใช่ไหมตอนยึดหมอน
อ่าใช่ตอนเจ้า
มันจะมีเจอคนเม็กซิโกนะฮะ
อืม
ที่เขาบอกว่าไปถือหมอนแล้วแบบมันเป็นเหมือนกับโลโก้คาสิโน
อืม ใช่ครับ
มันก็เลยทำให้บอสเนี่ยแกทนไม่ไหว
อืม
แล้วก็เลยเหมือนกับต้องยกเลิกเลยยกเลิกนี่อันนี้ใช่ไหมไอ้หมอนตัวนี้นี่อันนี้
ใช่ เนี่ยใช่ หมอนอันเนี้ยไปแจกให้กับนางงามและแอบให้ถือเขาก็บอกว่าจริงๆอะขั้นตอนถึงขั้นบอกต้องมีการถ่ายรูปลงโซเชียลด้วยแต่ยังไม่ไปถึงขั้นตอนนั้นจับได้ซะก่อนเนี่ยเจ้าหน้าที่ยึดไป
ให้ถือ อ๋อนี่
อืม
แล้วก็ตำรวจสน.วัดพระยาไกร
ครับ
นี่อ๋อจริงมันมีอีกคลิปหนึ่งเป็นเหตุการณ์นอกโรงแรมที่จะเห็นคุณบอสณวัฒน์อิสรไกรศีล
อืม อืม
รองประธานองค์กร Miss Universe ใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่และเป็นเจ้าภาพการจัดงานครั้งที่ 74 ตัวของบอสเองลงมาเคลียร์
อืม
ซึ่งจะเห็นสื่อมวลชน
อืม
แล้วก็ FC เนี่ย ตะโกนคำว่า Miss Universe No Casino
ครับ
นี่อันนี้จะแหมแล้วมันก็เบอร์หน้าบอสไปด้วยเนี่ยนะใช่ไหมบอสคือเสื้อดำอันไหนเปิดเสียงสิ
ใช่
วัดพญาไกร ไม่แน่ใจ อ่ะกวนพร้อมกันสิ No casino Universe no casino
Miss Universe no casino.
เอ๊ะสุดท้ายเนี่ยเขาต้องดำเนินคดีไหม
ดำเนินคดีครับแต่ว่าเรื่องของการดำเนินคดีเห็นบอกว่าสุดท้ายต้องผลักดันกลุ่มนี้ที่เป็นทีมงานจากเม็กซิโกเนี่ยออกจากประเทศไทยไปก่อนส่วนเรื่องการสืบสวนสอบสวนเห็นบอกว่าเป็นคดีต้องเป็นคดีระหว่างประเทศ
กลับเลย คือล่าสุดเนี่ยเราไปเจอกับบอสณวัฒน์
อืม
ก็ถามว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะคนจะมองว่าตั้งแต่เปิดศึกกับลาอูนถูกไหมฮะเพราะลาอูนเนี่ยเอาหุ้นแกไปแขวนก่อน
อืมครับ อืมใช่
แล้วแกก็เลยซัดกลับและอยู่ๆดันมาเจอในงานถูกไหมแล้วก็เป็นเม็กซิโกอีกลาอูนก็เม็กซิโกอีกเหมือนกันแกก็เลยทนไม่ไหวนี่ล่าสุดนะฮะเราไปเจอกับคุณบอสณวัฒน์แกก็เลยบอกว่าตอนแรกเนี่ยแกไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม อืม ครับ อืม อืม
ขอภาพแต่ป้ายไม่ต้องเปิดก็ได้ที่เห็นเมื่อกี้ได้เห็นแวบๆเนี่ย
อืม
คือมีคนบอกเฮ้ยทำไมมันเหมือนกับมีป้ายแล้วเป็นป้ายของคาสิโน
ครับ
เอามาไว้ตรงประตูทางเข้างานแกก็เลยบอกเอ๊ะมันแปลกๆหลังจากนั้นเนี่ยแกก็เลยลงมาดูกลับไปคลิปบอสณวัฒน์ตอนเดินลงมาดูหน่อยตอนที่เมื่อกี้แกเดินลงมาดูเนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วก็พบว่าป้ายโฆษณาคาสิโนจริงเห็นไหมฮะตัวที่เบอร์เนี่ยคุณผู้ชมฮะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยคือเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยก็เลยโทรแจ้งกับทางด้านตำรวจสน.วัดพระยาไกรอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะครับและ
อืม ใช่ครับ อืม อืม อืม
ทันทีที่แจ้งเสร็จบอสณวัฒน์บอกว่าส่วนใหญ่ที่อยู่ในนั้นเนี่ยคือทีมงานเม็กซิโก
ครับ
ซึ่งจะใช่ลาอูนหรือไม่ประเด็นก็คือตัวเองมองว่าเรื่องนี้มันน่าตกใจเพราะว่าก่อนหน้าจะจัดการประกวดเพียง2
อืม
เดือนมีคนมาพูดให้บอสฟัง
อืม
เรื่องเกี่ยวกับเว็บคาสิโนจะเอามาพูดในกองประกวด
อืม ใช่ครับ
ซึ่งตอนนั้นบอสบอกเฮ้ยทำไม่ได้นะมันผิดกฎหมายแต่อยู่ๆก็เกิดเรื่องคือมีหมอน
อืม อืม
แล้วก็มีป้ายมาตั้งและให้นางงามต้องหลายประเทศด้วยสิใช่ไหมมาถือหมอน
ใช่ ครับ
นางงามก็คงงงมั้งแล้วมันคือหมอนอะไรเพราะเอาจริงคือในหมอนไม่ได้เขียนว่าคาสิโน
อืม ครับ เป็นชื่อเป็นเขียนเป็นชื่อครับ
ใช่ไหม เป็นชื่อ เขาเรียกชื่ออะไรชื่อเหมือนกับ จะเรียกว่าอะไรชื่อเหมือนกับน่าจะต้องเป็นเกี่ยวกับคาสิโนนั่นแหละ
อ่า
เพราะถ้าผมดูเผินๆผมก็ไม่รู้แต่มีคนรู้ว่าเฮ้ยไอชื่อนี้มันคือชื่อคาสิโนบอสบอกเอาจริงกองประกวดไม่เคยมีสปอนเซอร์เป็นเว็บคาสิโน
ครับ อืม อืม
อยู่ๆเนี่ยอย่างที่คุณผู้ชมเห็นมีป้ายเว็บคาสิโนมาอยู่แล้วก็เอาหมอนเนี่ยมาโฆษณาเอาหมอนไปแจกให้นางงามเหมือนให้นางงามเนี่ยถือ
ใช่ อืม
แล้วก็หลังจากนั้นมีการถ่ายรูปล่าสุดมีบางช่วงไลฟ์สดอีกเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่า ให้นางงามพยายามจะพูดว่าถ้าเล่นคาสิโนรายได้จะดี
อืม ใช่ก็คือเหมือนทำนองอยากจะให้นางงามถ่ายคลิปยืนอยู่คู่ป้ายพร้อมกับหมอนนั่นแหละบอกว่าถ้าเกิดว่าเข้าคาสิโนแล้วเว็บออนไลน์แล้วจะได้เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงซึ่งตรงจุดนี้บอสก็มีความเป็นห่วงบอกว่าถ้าเกิดคุณทำไปเสร็จสรรพปุ๊บแล้วมันมีการไปเผยแพร่เนี่ยมันจะเข้าข่ายความผิดกฎหมายทันทีเลยแต่เบื้องต้นเห็นบอกมีบางส่วนทีมงานเขาถ่ายรูปไปแล้วแต่บอสให้ทีมงานเนี่ยก่อนที่จะจัดการกลุ่มเม็กซิโกเนี่ยให้มีการเก็บพวกการ์ดต่างๆแล้วก็ให้ลบภาพออกก่อนทั้งหมดก่อนที่เขาจะออกไป
คือห มายความว่าไม่ปล่อยให้ภาพหลุดเพราะไอ้ผู้ที่ถ่ายหมอนแล้วเกิดนางงามถือคุณผู้ชม
ใช่ อืม
สมมุติถ้าท่านได้ลิขสิทธิ์มาท่านก็ควรโมโหอันนี้ไม่ได้เข้าข้างบอสณวัฒน์แล้วก็ไม่ได้เงินบอสณวัฒน์ด้วยนะเดี๋ยวจะมีบางพวกถามอีกแหมสงสัยได้เงินบอสมาไม่ได้ทักสลึงและไม่ขอด้วยเหล้าฟรีอะไรก็ตามที่มันเป็นประโยชน์และสังคมก็อยากใส่ใจ
อืม อืม ครับ
ฟรีหมดเนี่ยนะฮะแต่เดี๋ยวสปอนเซอร์มาแล้ว
<laughs>
<laughs> คุณผู้ชมฮะกำลังจะบอกว่า
ครับ
บอสณวัฒน์ขอยืนยันเลยว่าแกไม่ได้แจ้งจับ
ครับ
คือข่าวไปลงบอกแกเนี่ยเป็นคนไปแจ้งจับไอ้พวกเม็กซิโกทั้งหลายแกใช้คำว่าแกไม่แจ้งจับต่อตอนแกไปเนี่ยมีคนเรียกตำรวจมาแล้ว
อืม อืม
ซึ่งตัวทีมงานเม็กซิโกคือทีมงานของลาอูนนั่นแหละ
อืมทีมงานใหญ่
ทีมงานใหญ่ของ Miss Universe
ครับ
แล้วทำไมลาอูนมันไม่รู้เรื่องเลยเหรอวะ
คืออย่างนี้ผมไปเห็นในโซเชียลมีการแชร์นะครับบอกว่าบางปีที่ไปจัดอย่างเช่นจัดที่สหรัฐอเมริกาเอาเว็บพนันไปโปรโมท
อ๋อ
บนเวทีได้
ไม่เพราะเป็นเพราะคาสิโนของเขาไม่ผิดใช่ป่ะอ๋อ
มันไม่ผิดกฎหมายถูกต้องแต่ว่าอย่างถ้ากฎหมายไทยซึ่งบอสบอกว่าก่อนจะจัด2เดือนมีการประชุมกันเรื่องนี้บอสบอกแล้วนะสปอนเซอร์ที่รับไม่ได้คือคาสิโนที่จะมาโปรโมทในเรื่องของการจัดประกวดที่ประเทศไทยเพราะมันผิดกฎหมายประเทศไทย
เออใช่ใช่ใช่
อืม
อ๋อเขาคงคิดว่าเอ้ยทำไมสหรัฐได้
อืม
แล้วบังเอิญว่าบอสกับลาอูนก็ฟาดกันมาก่อนด้วยถูกไหมเอาพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือมันไส้อะอยู่ๆเอาหุ้นกูไปแขวนอะถูกไหมฮะเอาถ้าอย่างนั้นอ่ะแล้วพวกมึงเอาคาสิโนมาอีกแต่บอสยืนยันว่าไม่แจ้งจับแต่ประเด็นคือภาพที่แกลงมาแกยอมรับแกฉุนเฉียวเพราะเมืองไทยมันไม่มีคาสิโนแล้วหลักฐานเนี่ยประจักษ์หมดถูกไหมฮะ
ใช่ครับ อืม ครับ อืม อืม ใช่ครับ
ยังโชคดีว่าเขาเรียกอะไรนะถอดเมมภาพออกมาหมด
ครับ
ถ้าไม่ถอดนี่คือสงสัยวันพรุ่งนี้หลุด
อืม
นางงามถือป้ายคาสิโนเต็มไปหมดเลย
อืม คือบอสบอกแบบนี้ว่าที่บอสถูกเชิญตัวไปโรงพักที่บอสไม่ได้แจ้งจับแต่บอสต้องไปถูกสอบปากคำในฐานะเป็นผู้จัดการกองประกวดไม่ใช่ดิประธานกองประกวดเป็นเจ้าภาพในการจัดประกวดแล้วแกบอกไงรู้ไหมทีมงานเม็กซิโกไปให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยบอกว่า ได้รับการอนุญาตจากบอสแล้ว
จากบอส เป็นท่านท่านควร จะตบลาอูนไหมล่ะความรุนแรงผิดกฎหมายนะ
อืม ครับ
เปิดหน้าบอสคือบอสที่บอกเดือดมากนอกจากเอาหุ้นฉันไปแขวนแล้ว
อืม
และที่สำคัญคือเธอยังไม่พูดถึงงานฉันเธอดันอุตส่าห์โปรโมทงานหน้าแล้วไม่เอาธงไทยนำซ้ำพวกของเธอดันบอกว่าไอ้เรื่องคาสิโนอ๋อบอสอนุญาต
อืม อืม
ล่าสุดเราถามบอกไอ้หมอนไปไหนละและไอ้ป้ายไปไหนแกบอกเก็บทิ้งใส่ถุงดำหมดแล้ว
ครับ
แล้วสั่งให้ทีมงานของน่าจะเป็นพวกลาอูนเนี่ยลบคลิปออกให้หมดเพราะไม่อย่างนั้นนางงามเสียหายหมดเลยอ่ะนี่บอสเขาเปิดใจลองฟังดูหน่อยฮะ
อืม ใช่
ไม่ใช่ผมนะตั้งมันเกิดจากคนที่เห็นแล้วคนสงสัยไอ้ป้ายโฆษณาเนี้ยมันคืออะไร แล้วเสร็จแล้วเขาไป search หามันเป็นถูก DE block เขาก็เลยมีซิมต่างประเทศเขาก็เลยไปดูกัน ปรากฏว่ามันเป็นคาสิโนออนไลน์นะฮะเราก็เลยวิ่งมาดู ผมอยู่ข้างบน ผมก็เลยวิ่งมาดูเฮ้ยทำอะไรกัน ผมก็เลยแบบตรวจสอบดูมันก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะฮะซึ่งเราก็ต้องให้เกียรติเจ้าของสถานที่คือโรงแรมนะฮะเพราะเขาก็ถามว่าช่วยบอกหน่อยว่าอันนี้มันคืออะไรแน่นอน เราก็เลย ให้ทางเจ้าหน้าที่ตรวจสอบดูมันก็เลยเป็นเหตุผลที่ทางโรงแรมเขาก็อยากได้ความชัดเจนเพราะมาใช้ในสถานที่เขาทุกคนมันต้องเดือดร้อนกันหมดเราเป็นองค์กรที่รับเป็นเจ้าภาพโรงแรมเป็นเจ้าของสถานที่แล้วโปรโมทคาสิโนออนไลน์แล้วมีป้าย Universe อยู่บนหัวต่อด้วยยี่ห้อคาสิโนออนไลน์แล้วเป็น official มันก็ปฏิเสธไม่ได้ที่เราจะมีผลกระทบซึ่งกันและกันเราก็เลยให้เขามา investigate ว่าจริงๆมันคืออะไรซึ่งเราก็ไม่ได้รู้จักมาก่อนนะเอาเรื่องจริงซึ่งมันเป็นอย่างเงี้ยมันทำให้เสียภาพลักษณ์หมดอันนี้เป็นก็เลยเกิดขึ้น บังเอิญว่า Security ก็คุมไม่อยู่ Security ประมาณ 4-5 คนที่นี่ก็คุมไม่อยู่ก็เลยมีคนแจ้งตำรวจตำรวจมาเป็นทีมงานที่มาจาก Miss Universe ใหญ่ไม่เกี่ยวกับทีมงานเจ้าภาพเลยทีมงานเจ้าภาพเป็นทีมงานที่ปฏิบัติทุกอย่างตามข้อกำหนดและกฎหมายซึ่งเราก็เซอร์ไพรส์มากเพราะว่ามีการเคยพูดเรื่องคาสิโนอันนี้แล้วเมื่อ2 เดือนที่แล้ว เราบอกว่ามันทำไม่ได้เพราะมันผิดกฎหมายเขาก็ยอมรับว่าทำไม่ได้ก็เขาบอกไม่มีแล้วเวลาก็ส่ง list สปอนเซอร์มาคือสปอนเซอร์มี2ส่วนในประเทศไทยกับต่างประเทศต่างประเทศจะเป็นของเขา ก็โอเคถ้าเป็นของใช้เสื้อผ้าอะไรเงี้ยไม่ได้มีปัญหาแต่เขาไม่ได้ใส่ตัวนี้มาใน list และในไวนิลในทุกจุด all print เนี่ยไม่มีโลโก้อันนี้ครับส่วนมากแล้วคนที่ทำก็คือ ร่วมกันนะครับก็คือทีมงานของ Miss Universe ใหญ่ทั้งหมดก็มาจากเม็กซิโกก็มี มาจากบางคนก็อยู่ในประเทศไทยก็มีแต่ไม่ใช่ทีมงานของ MGI แน่นอนไม่เคยมี แล้วผมก็แอบถูกใส่ร้ายด้วยว่าเมื่อกี้เขาไปให้การที่โรงพักเขาบอกว่าเขาได้บอกผมแล้วแล้วผมอนุญาตระเบิดกับจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งที่โรงพักเพราะว่าตอนผมไม่อยู่เขาพูดอย่างนี้ผมก็เลยแบบต่อหน้าเลยถ้าไม่สลดก็คือจบถ้าไม่ยอมรับแอบพูดอย่างนี้ได้ยังไงเขาบอกว่าเขาเข้าใจว่าทำได้เพราะผมอนุญาตผมบอกเอาแล้วลืมสิ่งที่เราคุยกันไปแล้วเหรอพูดง่ายๆว่า เขาจะไม่โทษตัวเองหรอกครับ
นี่เพราะฉะนั้นบอสก็เลยยืนยันว่าเอาจริงไม่ได้มีการอนุญาตเมื่อกี้ล่าสุดไม่ใช่ระหว่างที่ท่านกำลังดูในการที่บอสให้สัมภาษณ์เราไปเปิดดูย้อนหลังมิสยูนิเวิร์สปีอื่นๆมันสามารถเอาคาสิโนขึ้นไปเป็นฉากหลังในเวทีได้เลยอะ
อืม ครับ อืม อืม ครับ อืม อ่ะอย่างปี2020อ่ะเขาใช่ครับ
แต่ไม่ต้องเปิดแล้วนะเดี๋ยวโปรโมท
เขาเหมือนไปจัดที่ในคาสิโนเลยคือใช้ห้องประชุมคาสิโนเป็นที่จัดแล้วก็มีการโปรโมทและนางงามเนี่ยก็คือเป็นตัวแทนในการไปนั่งเล่นตามจุดต่างๆอย่างนั้นอ่ะแล้วก็ทำคลิปโปรโมทออกมา
เอาเหรอ ลาอูนเขารู้เปล่าว่าบอสก่อนหน้านี้เปิดฉากกับกันจอมพลัง
ไม่แน่ใจ
ลาอูนคงไม่รู้เรื่องนะฮะ แต่ลาอูนรู้ได้ยังไงว่าหุ้นตก
<laughs> ครับ
และลาอูนก็อุตส่าห์เอาไปแขวนหลังจากบอสให้สัมภาษณ์
อ่า
PhuttaTalk ไปประมาณ2วัน
ครับ อ่า
ว่ามันมีพวกป่วนหุ้นอยู่ๆกลายเป็นหน้าไอ้ลาอูนขึ้นมาเลยเนี่ยนะฮะคุณลาอูนคุณลาอูนเนี่ยนะฮะอ่ะเพราะฉะนั้นอันนี้จบ
อ่า เออ คุณลาอูนครับ
ทั้งหมดนี้บอสเยอรมันไม่ได้แจ้งจับและจะมาทำกองประกวดเสียหายไม่ได้เพราะแกเป็นเจ้าภาพและแกได้ลิขสิทธิ์ถูกไหมฮะ
ครับ อืม ครับ อืมใช่ ใกล้ชิดกันมากขึ้นเข้าถึงเนื้อหาที่มากกว่าใคร
กับ PhuttaTalk เพียงคุณสมัครสมาชิกแบบรายเดือนเดือนละ 25 บาท
ขั้นตอนการสมัครเพียงเข้าแอปพลิเคชัน Google Chrome บนมือถือ หรือกดผ่านคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊ก iPad
ค้นหา PhuttaTalk อย่าลืมนะครับกดปุ่มสมัครสมาชิกเลือกวิธีการชำระเงินอ้อแล้วอย่าลืมกดยืนยันการสมัคร
แค่นี้คุณก็จะเป็นสมาชิก PhuttaTalk ได้อย่างง่ายดาย
รับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมอ่านรายละเอียดหลังจากการสมัครครับ
และที่สำคัญเมื่อทุกท่านสมัครเสร็จเรียบร้อยผมก็ต้องขอต้อนรับท่านเข้าสู่สมาชิก PhuttaTalk ครับ
PhuttaTalk รู้ก่อนใคร คมชัดทุกถ้อยได้ยินเมื่อไรไม่เหมือนเดิมแต่เป็นทุกมุมไม่หยุดเพียงแค่ข่าว PhuttaTalk คือเรื่องจริงที่คุณต้องฟัง